อยากเล่าตอนนี้จะว่าด้วยเรื่องของรถสปอร์ตของ Honda ที่จะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด หลายคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าเป็นรถรุ่นอะไร เพราะว่านี่คือตำนานรถไฮบริดที่หลายคนนั้นยังจำได้อยู่ และนั่นก็คือ Honda CRZ แต่ถ้าให้เข้าใจง่ายก็คือ CRZ มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง Honda CRZ เริ่มทำตลาดครั้งแรกในปี 2010 โดยจะมาในฐานะรถสปอร์ตพลังงานไฮบริดที่หลายคนรู้จักกัน เนื่องจากว่าในช่วงปี 2009 ที่ญี่ปุ่นนั้นออกแคมเปญให้รถยนต์ไฮบริดนั้นได้ลดภาษีเยอะกว่า เนื่องจากว่าเขาจะเน้นประหยัดพลังงาน ซึ่งเขาเรียกกันว่า Eco Car Gensei ถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าได้ลดภาษีเพราะเป็นรถที่รักสิ่งแวดล้อม สมัยก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นรถไฮบริดจะมองในฐานะว่าเป็นรถรักโลกบ้างอะรถโลกสวยมั่ง แต่สำหรับ Honda นั้นก็บอกว่าเขาเด่นในเครื่องยนต์แต่ว่าไม่อยากให้ไฮบริดนั้นเป็นภาพลักษณ์ของรถโลกสวย ถึงได้เครื่องยนต์นี้ไปติดใน Honda CR-Z โดยรถรุ่นดังกล่าวก็ได้เผยโฉมต้นแบบมาตั้งแต่ปี 2007 ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ดูล้ำอวกาศมากๆ และในปี 2009 ก็มีการตบเส้นสายทุกอย่างให้ใกล้เคียงกับรถขายจริงมากขึ้น จนกลายเป็นว่ารถพร้อมขายในปี 2010 มาดูกันว่าดีไซน์จะเป็นอย่างไร เริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ไม่ค่อยต่างกับต้นแบบมากนัก เพราะว่ารถคันนี้ก็มีการเกาเส้นสายให้ลงตัวขึ้น โดยไฟหน้านะครับก็จะมีไฟหรี่เป็นแบบ LED เพราะไฟ Daytime Running Light สมัยนั้นก็เขาเริ่มนิยมกันอยู่พอสมควร และตัวโปรเจคเตอร์เองนะครับก็จะมาเป็นแบบสีน้ำเงิน ซึ่งบอกว่าเนี่ยแหละครับเป็นธีมของรถรักโลก ส่วนกระจังหน้าไม่มีครับ เพราะว่าจะไปรวมกับช่องดักลมด้านหน้า ที่นำมาพร้อมกับเส้นแนวนอนถึง 3 เส้น หรือ4เส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ พร้อมกับโลโก้ Honda ที่จะอยู่ข้างบนเพื่อเป็นเอกลักษณ์ว่าเนี่ยครับเป็นรถสปอร์ตที่แท้จริง พร้อมไฟตัดหมอกหน้าที่ยังคงเป็นแบบฮาโลเจนตามสูตร ซึ่งด้านหน้าผมมองว่ามันก็พยายามให้เฉียวสปอร์ตนะ แต่กระจังหน้ามันก็ดูกว้างๆไงไม่รู้ ด้านข้างเองนะครับก็จะมีกระจกที่ตัดมาให้เป็นแบบรถคูเป้มากขึ้น ส่วนมือเปิดประตูวิธีการเปิดง่ายๆก็คือ จับแบบเหมือนจับบัตรจับอะไรประมาณนี้แล้วก็ดึงเข้าหาตัว ก็ถือว่าเป็นวิธีการเปิดที่แปลกดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ Honda Civic Gen 5 ก็อาจจะมองว่าไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะ และเส้นสายนะครับก็จะมาใน character ที่เรียกว่าสปอร์ตเต็มประตู ส่วนด้านท้ายเองนะครับ สังเกตว่าก็จะมีกระจกอยู่ 2 บาน โดยกระจกด้านบนนะครับก็จะลาดลงเพื่อให้ดูสปอร์ตขึ้น และแน่นอนครับว่ารับแสงแดดกันเต็มเหนียวเลย และด้านล่างนะครับก็จะเป็นกระจกเสริมเพื่อให้มองข้างหลังชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งดีไซน์แบบนี้นะครับ ใครที่รู้จัก Honda CRX ประมาณยุคปี 80 นั้น ดีไซน์ก็จะมาในแนวนี้เลย ซึ่งจะมีจุดสังเกตที่ว่าไฟท้าย LED นะครับก็จะมาเป็นแบบสามเหลี่ยมและรับกับกระจกหลังส่วนล่างเป็นอย่างดี และตัวสปอยเลอร์หลังนะครับก็ทำเป็นแบบไฟเบรกดวงที่ 3 ในตัวด้วย ถือว่าเป็นงานออกแบบที่ดูใช้พื้นที่กันคุ้มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก ส่วนกันชนหลังนะครับก็จะทำเป็นแบบครีบระบายลมเพื่อให้ดูสปอร์ตดุดันยิ่งขึ้น ซึ่งบนหลังคาเองนะครับก็จะมีทั้งเสาอากาศแบบครีบปลาที่ดูล้ำสมัยมากในตอนนั้นนะ แล้วก็จะมีmoonroof มาให้เป็นออปชั่นเสริม ซึ่งใครอยากได้ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะจ๊ะสำหรับลายล้อนะครับไม่น่าเชื่อว่ารถสปอร์ตระดับ CRZ ครับยังมีล้อฝาครอบขนาด 16 นิ้ว ที่ตัวก้านนั้นดูอวบๆอ้วนๆมากเลย แต่ล้ออลลอยก็จะมีนะครับ ก็จะเป็นแบบ 16 นิ้วเหมือนกันเป็นแบบ 5 ก้านคู่ ที่ดูสปอร์ตกว่ากันมาก ก็เรียกเลยว่าเป็นงานออกแบบที่ดูปราดเปรียวอยู่เหมือนกัน มิติตัวถังนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,080 มิลลิเมตรก็ถือว่าแอบฉิวเฉียดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 4,000 เนี่ย ขายในอินเดียได้โดยได้เรทภาษีพิเศษไปแล้ว แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับ จึงไม่มีการแคร์ในส่วนนี้ ส่วนความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่ 1,740 มิลลิเมตรเรียกได้เลยว่าแม้ว่าความกว้างก็จะข้ามไปถึงเสียภาษีที่เป็นเรทแพงกว่า แต่เนื่องจากว่ามีภาษีอีโคคาร์มาช่วยก็ ตรงนี้ก็เลยไม่ต้องแคร์เท่าไหร่นัก ความสูงจะอยู่ที่ 1,395 มิลลิเมตรและฐานล้อยาว 2,435 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งที่ทำมาแบบตรงนี้อย่างเต็มที่จึงไม่มีการแคร์เรื่องขนาดตัวถังที่ค่อนข้างเล็กเท่าไหร่นัก ก็ตามคอนเซ็ปต์รถสปอร์ตนะครับ เน้นขับไม่เน้นนั่ง สีตัวรถของ CRZ ก็จะมีให้เลือกถึง 17 สีด้วยกันบอกเลยนะครับว่าแอบเยอะไม่ใช่เล่นเลย เริ่มจากสีขาว Premium White Pearl ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา และหลังคาดำที่ตามมาในภายหลัง พร้อมกับสีดำที่ช่วงแรกก็จะเป็นแบบ Crystal Black Pearl ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่พอ CRZ ใกล้จะเลิกขายปุ๊บก็จะมีสีงอกมาใหม่ชื่อว่า Smart Black ก็จะดูเข้มขึ้นอีกนิดนึง ส่วนสีเงินนะครับก็จะเป็นสีโปรโมทที่ช่วงแรกเลยชื่อว่า Storm Silver Metallic ก็จะมาเป็นแบบเงินธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และเข้มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นชาว Polish Metal Metallic นะครับ ก็จะเป็นเทาแบบเกือบเข้มละ และเข้มสุดๆก็จะเป็น Dark Pewter Metallic หรือเรียกว่า Dark Pewter Metallic ก็ได้นะ ก็จะมาแบบเข้มออกอมน้ำตาลนิดนึง แต่ในภาพรวมก็คือสีเทา ส่วนสีน้ำเงินก็จะมีชื่อว่า Horizon Turquoise Pearl ก็จะเป็นน้ำเงินอมเขียว ซึ่งบอกเลยนะครับว่าก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน และก็จะมีสีน้ำเงิน Brilliant Sporty Blue Metallic ก็คุ้นเคยกันดีใน City รุ่นกัปตันมาวิน หรือก็คือ Gen 4 ในปี 2014 นั่นเอง และสีน้ำเงินก็จะมีเข้มขึ้นมาอีกจนเหลือบม่วงก็เรียกว่า Premium Blue Moon Metallic ก็จะเป็นสีที่ Honda ในช่วงนั้นก็เริ่มทดลองใช้กัน เพราะว่าสีนั้นมันดูสง่างามมาก ส่วนสีแดงแน่นอนครับขาดไม่ได้เลย Milano Red นะครับ ก็จะเป็นสีแดงคู่บุญของ Honda และมีสีส้ม Brilliant Orange Metallic ก็จะเป็นส้มแบบเดียวกับ Honda Jazz บ้านเราที่เคยขายอยู่ช่วงหนึ่ง ก็คือช่วงปี 2011 นั่นแหละ และก็จะมีการอัปเกรดเป็นสี Premium Yellow Pearl ที่มีทั้งเวอร์ชันธรรมดาและหลังคาดำซึ่งบอกเลยว่าสีเหลืองโทนนี้นะครับ ก็จะเคยใช้ในช่วงที่ก่อน Minor Change มาพักหนึ่ง แล้วก็จะถูกแทนที่ด้วยสี Premium Energetic Yellow ก็จะเป็นเหลืองที่อ่อนมาหน่อย คล้ายๆกับ Honda Insight รุ่นแรก แต่สุดท้ายก็กลับมาใช้สี Premium Yellow Pearl 2 ซึ่งได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ แต่จะมาในโทนหลังคาดำแทน ส่วนสีม่วงก็จะมีอีกเฉดหนึ่งชื่อว่า Premium Northern Light Violet ก็จะมาเป็นแบบม่วงอย่างเข้มมาเลย พร้อมกับสีที่เข้มขึ้นอีกชื่อว่า Premium Gold Purple ก็เป็นการทำสีให้มันดูเนียนตามากขึ้น ส่วนสีแดงเหลือบน้ำตาลก็มีครับ ชื่อว่า Premium Deep Mocha Metallic ก็จะเป็นสีแดงไวน์ที่ดูหรูหรามาก แม้ว่าตัวรถนั้นก็ดูสปอร์ตก็ตาม ปิดท้ายด้วยสีแดงเข้มสุดๆ เรียกว่า Premium Deep Rosso Metallic ก็ถือว่าเป็นสีที่ดูหรูหราหมาเห่าใช้ได้เลย ก็ถือว่า CR-Z นะครับ ก็จะมีเฉดสีทั้งสปอร์ตและหรูในคราวเดียวกัน เข้ามาที่ภายในนะครับ สังเกตว่าแผงแดชบอร์ดนั้นก็จะทำให้มันดูติดล้ำอนาคตอีกนิดนึง การตกแต่งนะครับก็จะเน้นสีดำเป็นหลักนะครับ ทั้งบริเวณแผงแดชบอร์ดส่วนบน และส่วนล่างที่จะทำเป็นแบบสีเทา ซึ่งสมัยนั้นนะครับเทาสีแปลกๆนั้นก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่มานะ สิ่งที่อยากให้สังเกตนั่นก็คือพวงมาลัยซ้ายกับพวงมาลัยขวานั้นแผงแดชบอร์ดก็แทบจะใช้ชิ้นส่วนร่วมกันแบบน้อยมากเลย เพราะว่ามันจะมีการออกแบบให้เป็นดีไซน์ของพวงมาลัยแต่ละฝั่งโดยเฉพาะเรียกได้เลยว่า ถ้าอยากแปลงพวงมาลัยซ้ายเป็นพวงมาลัยขวาหรือพวงมาลัยขวาเป็นพวงมาลัยซ้าย ก็ต้องกลับข้างพวงมาลัยกันมันหยดเลย แต่อาจจะงานไม่เนี้ยบเหมือนกับของรีโวนะที่รู้สึกว่าบางคันเนี่ยแปลงไปจนจำเค้าโครงเดิมไม่ได้ก็มี อย่างไรก็ตามนะครับรายละเอียดแผงแดชบอร์ดนั้นก็จะมีการทำให้มันดูแปลกกว่ารุ่นอื่นๆ อย่างเช่น ระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะย้ายจากบริเวณตรงกลางมาไว้ที่ฝั่งคนขับ คล้ายๆกับ Honda Jazz และ Honda Civic Dimension แต่ว่าก็จะมีความเป็นเฉพาะตัวมากกว่าตรงที่ว่าสวิตช์นั้นนะครับ เหมือนจะล็อกให้คนขับนั้นควบคุมอยู่ฝ่ายเดียว ขนาดแอร์ก็ยังเป็นโซนเดียวจึงไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ แน่นอนนะครับว่าเป็นแอร์ออโต้ทุกรุ่น เนื่องจากว่ารถไฮบริดกับแอร์ออโต้นั้นนะครับจำเป็นก็ต้องมีเพื่อให้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น ชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมาเป็นแบบโมดูลอย่างที่เห็นนี้ ก็อารมณ์ประมาณ Honda Jazz GE ที่เอามาก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าตัวปุ่มมันต่างๆ ก็จะปรับให้ดูล้ำขึ้น ซึ่งถ้าใครอยากได้ระบบนำทางครับ Honda ก็ไม่กักครับจัดให้ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบริการแล้วก็ค่าชุดเครื่องเสียงที่แพงขึ้นและหรูขึ้นตามระเบียบ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้เขา support หรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนจะเลยระยะเวลาไปแล้วก็ช่างมันเถอะ แต่ไม่ว่าจะซื้อเครื่องเสียงแบบธรรมดาหรือแบบมี navi ก็จะมีช่องเก็บของเหมือนกันหมดเลย และอาจจะมีช่อง USB กับ AUX ด้วยนะ ก็ถือว่าให้มาครบครันกันทีเดียว ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ทั้งแบบไม่มีฝาปิด ซึ่งจะมีเป็นช่องใหญ่กับมีฝาปิดจะเป็นแบบช่องเล็ก เสริมด้วยที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งตามมาตรฐานรถยนต์สมัยนี้ อีกทั้งระบบเกียร์นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะมาเป็นแบบรางตรง และจะมีหัวเกียร์ที่ดูล้ำ ส่วนเกียร์ธรรมดาก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ดีไซน์ก็จะติดสปอร์ตนิ่งๆตาม character ของรถ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้เลยก็คือมาตรวัด เนื่องจากว่า CR-Z นะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ตสุดล้ำ ถ้าไม่ได้มาตรวัดแบบที่ดูแปลกๆ มันก็กระไรอยู่ และไอเดียครับก็จะเป็นแบบจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือทำเป็นแบบ 3 มิติ ถ้านึกภาพนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณ Honda Odyssey Gen 3 ที่จะมีการไล่ layer เพื่อให้ดูแปลกตาขึ้น ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดที่ล้ำมากๆ แต่ถ้าเป็นยุคนี้เหรอครับ อาจจะเชยตรงที่ว่าจอ MID นั้นไม่ใช่จอสี แต่เขาที่เขามีมาให้ก็สามารถบอกข้อมูลได้ละเอียดในระดับหนึ่ง ก็น่าจะยกจอมาจาก Honda Fit หรือ Jazz Hybrid ในตอนนั้นนั่นแหละครับ ซึ่งตัวจอก็จะทำให้มันฟิตไปกับกรอบมาตรวัดด้วย ส่วนแสงสีฟ้านั้นไม่ได้มีแค่ไว้สวยๆ งามๆนะ ก็จะมีไว้ให้บอกสถานะการขับขี่แบบประหยัดหรือ Eco Coaching ที่เราคุ้นเคยกันใน Honda ในยุคนั้น คือจะเป็นแสงสีฟ้าสีเขียวอะไรก็ตามแต่ ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับก็ทำให้ดูสปอร์ตขึ้น ถ้าแบบว่าแบบใจร้ายเลยก็คือดีไซน์จะเหมือนกับ Honda Brio ไม่จริงๆ คือไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า Brio นะครับก็ไปยืมพวงมาลัยสไตล์นี้มาเติมแต่งนิดหน่อยก็จะเป็นพวงมาลัยของเขาแล้ว โดยจะมีสวิตช์ที่เท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียง Cruise Control แบบธรรมดา แป้น Paddle Shift สำหรับรุ่นเกียร์อัตโนมัติ และปุ่มโทรศัพท์สำหรับรุ่นที่มีระบบนำทาง Navigator ก็ถือว่าให้มาเป็นแบบเน้นๆเลย และสวิตช์ปรับจอ MID ก็ถือว่าในยุคนั้นก็ถือว่าครบครันแล้วนะ แต่ถ้าเป็นยุคนี้นั้นยังขาดปุ่มโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลัง เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะเริ่มไม่ค่อยกักแล้ว ส่วนสวิตช์ข้างคนขับนั้นก็จะเป็นการควบคุมล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองข้าง แล้วก็สวิตช์ Eco Mode Normal Mode Sport Mode สำหรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ซึ่งสมัยนั้นนะครับรถสปอร์ตนั้นจำเป็นก็ต้องมี แต่ถ้าเป็นรถบ้านๆนะครับ ก็ถือว่าเริ่มทยอยใส่มาให้แล้วแหละ ส่วนบนหลังคานะครับต้องบอกกันก่อนว่ามันจะมีแค่ไฟอ่านแผนที่เท่านั้น และแผงบังแดดเท่าที่เช็คสเปคมา มีแต่กระจกเท่านั้นไม่มีไฟมาให้แต่อย่างใด และกระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสง manual ส่วนหลังคา Panoramic Moonroof ซึ่ง Honda เขาเรียกว่า Sky Roof นั้น อย่างที่บอกไปเป็นออปชั่นเสริมนะครับ ดังนั้นใครอยากได้ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มสำหรับเบาะนั่งนะครับ ก็จะมาเป็นแบบ Sport Bucket Seat เต็มรูปแบบเลย ก็เข้ากับ character สปอร์ตเป็นอย่างดี และสังเกตดีๆว่าเบรกมือนั้นยังคงเป็นแบบดึงอยู่ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งไม่มีที่พักแขน ย้ำนะครับว่านี่คือรถปี 2010 ซึ่งเบรกมือแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก ไม่ใช่แบบว่ามากงมากักอะไรนะ และถ้าสังเกตเบาะผู้โดยสารจะพบว่ามันก็จะมีสลักเลื่อนอยู่ เพื่อบอกว่ารถคันนี้มันมีเบาะหลังนะ และฝั่งคนขับเองก็จะสามารถปรับสูงต่ำได้ตามระเบียบ แต่อย่างไปหวังว่าจะมีไฟฟ้าให้ ซึ่งก็เขาไม่ให้มาอยู่ดีนั่นแหละครับ แม้ว่าแผงประตูนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบๆนะ แต่อีกจุดเด่นหนึ่งที่ Honda ภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ มือจับที่พักแขนนะครับ ก็จะมีทั้งแบบด้านและแบบเงาขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งรุ่นย่อยไหน ก็นับว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ Honda นั้นพยายามสร้างขึ้นให้กับรุ่นนี้โดยเฉพาะสำหรับเบาะนั่งนะครับที่ให้มานั้นก็จะเป็นเบาะแบบขำๆนะ แต่เวลานั่งจริงนั้นไม่ขำเท่าไหร่ เพราะว่า อย่าหวังว่าเบาะนั่งจะให้พนักพิงศีรษะมาเลย แค่ให้นั่งสบายยังลำบากเลยนะครับ บอกเลยว่ามันก็อัตคัดอยู่พอสมควรเนี่ยสำหรับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังตามธีมของรถสปอร์ต สามารถพับได้แบบทั้งยวงเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระมาให้ และก็จะมีลำโพงประดับไว้ให้อีก 2 ตัว ซึ่งพื้นที่สัมภาระนั้นก็สามารถเก็บของได้แบบเล็กน้อยๆก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้แผงแบบปิดสัมภาระก็ต้องจ่ายเป็นออปชั่นเสริม บางประเทศนั้นผมคิดว่า อ๋อ นั่งไม่ได้ใช่ไหมทำไปช่องเก็บของไปเลยจบจบก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ได้ช่องเก็บของเพิ่มอีกส่วนหนึ่ง และเบาะนั่งนั้นก็หายไป 2ตำแหน่ง แต่จะว่าไปแล้วใครจะกล้านั่งตรงนี้นะครับเนี่ยว่าไหม ส่วนกุญแจนะครับก็จะมีทั้งแบบธรรมดาซึ่งจะเป็นแบบ Jackknife Key อารมณ์เหมือนของ Honda Civic FB กับ Honda CRV ที่ไม่ใช่รุ่นท็อป กับกุญแจอัจฉริยะที่มาเป็นแบบก้อนๆ แต่เวลาสตาร์ทนั้นยังคงแบบบิดเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเป็นสมัยนั้นนะครับ กว่า push start จะมาก็ต้องรอถึงปลายปี 2011 กัน แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันต่างประเทศนะครับ กุญแจก็คุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่าใช้มาตั้งแต่ Brio ยัน Odyssey ในสมัยนั้น แถมมีปุ่ม panic ด้วยก็ถือว่าเป็นการเรียกรถ ในกรณีที่หารถไม่เจอก็ถือว่าเป็นออปชันที่น่าจะบังคับสำหรับโซนนั้นนั่นแหละ ระบบความปลอดภัยย้ำว่ารถคันนี้เกิดในปี 2010 สิ่งที่พอจัดเต็มก็คือระบบควบคุมการทรงตัว และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ซึ่งเบรก ABS EBD BA นั้นเป็นมาตรฐานของรถยนต์สมัยนี้และ แถมยังมีจุดยึดเบาะหลังสำหรับเด็กมาให้อีกด้วย อย่าลืมนะครับว่าเบาะหลัง CRZ นั้นเด็กนั่งได้เฉพาะในกรณีนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ขอบายตั้งแต่เห็นสภาพเบาะหลังแล้วแหละโดยระบบช่วยถอยจอดนั้นก็จะมีทั้งกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องนะครับให้มาจากโรงงานแต่เซ็นเซอร์นั้นขึ้นอยู่กับความใจดีของแต่ละดีลเลอร์ว่าเขาจะให้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดใจดีมากนะครับ ทาง Honda ในภูมิภาคนั้นๆ ก็จะติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย ขุมพลังนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็นชุดเดียวกับ Honda Jazz รุ่น RS ซึ่งจะมีกำลัง 1.5 ลิตร พร้อมระบบ iVTEC และ Hybrid แบบ IMA กำลังจะอยู่ที่ 114 แรงม้า แรงบิด 145 นิวตันเมตรสำหรับ part เครื่องยนต์ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะแรงอยู่ที่ 14 แรงม้า แรงบิด 78 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรืออัตโนมัติ CVT มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ว่ากันง่ายๆเลยนะครับว่าไฮบริดรุ่นนี้นะครับยังเป็นแบบ IMA ซึ่งจะมาในโทนของ Mild Hybrid อยู่ แต่ว่าจะเป็น Mild Hybrid ที่ดูแรงกว่าแบบ Ertiga Hybrid นะ แต่ยังไม่ถึงขนาดจัดหนักจัดเต็มเหมือนกับ Full Hybrid ซึ่งก็ถือว่าเข้าใจนะครับว่า Honda สมัยนั้นกว่าจะได้ Full Hybrid มาก็ต้องรอถึงปี 2013 เลยทีเดียว สำหรับพื้นฐานของตัวรถนะครับ หลายคนงงว่ามันเป็นของ City หรือเปล่า เปล่าครับ มันเป็นพื้นฐานของ Honda Civic ซึ่งจะมีการขับขี่ที่ดีกว่า City อยู่พอสมควรเลย ส่วนช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam ซึ่งจะมีเหล็กกันโคลงมาให้ทั้งหน้าและหลัง หรือก็คือเป็นแบบคานบิดเหมือนกับพวก B segment นั่นแหละ รวมถึงพวก C segment สมัยนั้นอย่าง Altis และ Nissan Tiida ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่เน้นขับนะ แต่ว่าอาจจะไม่ดูสปอร์ตจ๋าเท่าแบบอิสระที่หลายคนนั้นอยากให้ใส่มาพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ power ไฟฟ้า และก็จะมีดิสเบรกสี่ล้อมาให้ ถือว่าเป็นมาตรฐานงานวิศวกรรมในยุคนั้นเลยนะ ถ้าเป็นยุคนี้นะครับก็จะรวมถึงช่วงล่างแบบอิสระด้วย รุ่นพิเศษถ้าไม่นับสารพัดการตกแต่งต่างๆแล้ว รุ่นที่น่าจดจำก็คือรุ่น Mugen Edition ซึ่งจะมาพร้อมกับสีน้ำเงิน Azure Blue ที่ดูดุดัน และก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่อาจจะลดความขัดใจจากรุ่นก่อน minor change นิดนึง กันชนหน้าก็จะทำเป็นแบบสเกิร์ตเต็มขั้น พร้อมด้วยไฟ daytime running light ที่เป็นแบบ 2 จุด โดยไฟตัดหมอกหน้าก็ยังคงอยู่นะจ๊ะ ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังที่ยกมาจากตัวรถแบบเพื่อให้ดูว่ามันสปอร์ตเต็มขั้น พร้อมสเกิร์ตด้านหลังที่จะมีท่อไอเสียแบบคู่มาให้อีกด้วย รวมถึงสเกิร์ตข้างที่ติดตั้งมาให้และล้ออลลอยนั้นก็จะมาเป็นแบบลายพิเศษ ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมีการตกแต่งสีน้ำเงินตามธีมกับรถคันหน้าเลย เสริมด้วยวัด boost นะครับที่จะบอกว่ากำลังอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงขุมพลังก็จะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้แรงถึง 156 แรงม้า แรงบิด 185 นิวตันเมตร ก็เรียกได้เลยว่าทำให้รถนั้นแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าก็อัปเกรดเป็น 20 แรงม้า แต่แรงบิดเท่าเดิม มีเฉพาะเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะเท่านั้น และแน่นอนนะครับว่าขึ้นชื่อว่ามูเกนก็จะมีการดัดแปลงช่วงล่างเบรกพวงมาลัยให้ขับดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เพื่อไม่ให้ทิ้งศักดิ์ศรีว่ามูเกนนั้นก็ต้องดุ ประมาณปี 2012 ก็จะมีการ minor change กระตุ้นตลาด งวดนี้นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรที่มันดูเยอะนัก ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่มาเป็นแบบลายตาข่ายตามธีมของรถสปอร์ตในยุคนั้นและก็ยุคนี้ด้วย พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่อัปเกรดให้มันดูแปลกตามากขึ้นก็จะเป็นแบบลายตาข่ายเช่นกัน ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีการปรับกันชนให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เช่นเดียวกับล้ออัลลอยที่หลายคนบอกว่าล้อมันจืดไปก็จะมีการปรับให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิม และหลังคาสีดำก็เริ่มมาเข้ามาในรุ่นนี้ด้วย ก็ถือว่านำเทรนด์นะ เพราะว่าสมัยนี้นะครับหลังคาสีดำแม้แต่อีโคคาร์ยังมี แต่ถ้าเป็นสมัยนั้นนะครับ CRZ นั้นก็จะเป็นรถรุ่นแรกๆเลยที่จะให้หลังคาแนวนี้มาอีกด้วย และพื้นที่สีดำก็ยังลากยาวถึงประตูหลังอีกด้วยช่างเข้ากันเสียนี่กระไรสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีการตกแต่งสีดำล้วนๆเลยแบบจริงๆจังๆแหละ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นสีดำแล้วก็พยายามรวมให้หมด ไม่ว่าจะเป็นกรอบวิทยุ กรอบช่องแอร์พวงมาลัยอะไรต่างๆ นั้นก็ทำให้มันเป็นไปตามธีม ซึ่งชิ้นส่วนที่จะเปลี่ยนนั้นก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก แต่แผงประตูกับเบาะนั่งนะครับ ไม่ใช่แค่สีดำก็จะเป็นการตกแต่งสีแดงเพื่อให้ดูร้อนแรงมากกว่าเดิม ซึ่งธีมการตกแต่งก็จะมีประมาณนี้ ส่วนไฟอ่านแผนที่กับไฟบนประตูก็เปลี่ยนเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเป็นออปชันที่ใครที่ใช้รุ่นก่อน Minor Change ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ที่หลังนะเผลอๆอาจจะได้ของที่ดีกว่าติดโรงงานก็เป็นได้ ส่วนงานวิศวกรรมแม้จะเป็นแค่ Mild Hybrid แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนซึ่งจะทำให้ระบบไฮบริดนั้นทำงานได้ดีกว่าแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เยอะอยู่เลย อีกทั้งก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโหมด Plus Sport ขึ้นมาเพื่อกดไปปุ๊บ รถก็จะ boost ให้มันแรงขึ้น ตามการขับขี่ของเรา ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด็ดๆ ที่ได้ผลพลอยได้มาจากแบตเตอรี่อีกเช่นกัน แล้วก็มาถึงการกระตุ้นตลาดครั้งสุดท้ายของ CR-Z ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามาทั้งทีต้องปรับใหญ่หน่อยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากับช่องไฟตัดหมอกหน้าก็เริ่มจะสามัคคีกันมากขึ้น เพราะมันจะทำเป็นแบบแผงเดียวกันเลย และก็จะมีไฟหน้าที่ถอดโปรเจคเตอร์ออก แล้วจะทำเป็นแบบ LED เกล็ดปลาเป็นแบบ 3 ชั้น อารมณ์ประมาณ Honda Glider ของประเทศจีนแต่รูปทรงนั้นก็จะสวยกว่านั้นมาก Honda นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์หลายรุ่นเลย แต่งวดนี้นะครับก็จะทำเป็นแบบ LED ทรงเนี้ยมานานนั่นแหละ จนโปรเจคเตอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณช่วงปี 2021 ก็ถือว่าเป็นธีมของเขาแหละ ส่วนล้ออัลลอยไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดา หรือว่ารุ่นหรูนะครับ ก็จะตกแต่งให้มันดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่ากันมาก ส่วนด้านท้ายนะครับ ปรับแค่กันชนหลังที่จะทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ก็มีการตกแต่งลายตาข่ายบริเวณแผงทับทิมเพิ่มเติมเนี่ยแหละและซึ่งสายกันชนนั้นก็จะดูมีมิติกว่าเดิม แผงแดชบอร์ดก็จะมีการปรับปรุงโทนสีใหม่อีกครั้งหนึ่งจากเดิมนะที่เป็นสีแดงคราวนี้ก็จะมาเป็นแบบส้มแบบส้มแทบจะไม่มีการหยุดเลย เพราะว่ามาตั้งแต่ตะเข็บยันแผงประตูและก็เบาะนั่ง อีกทั้งก็มีการอัปเกรดความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงจอสัมผัสก็จะมีการปรับดีไซน์ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ส่วนตัวคอนโซลกลางเองก็จะมีการเปลี่ยนเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกล่องคอนโซลกลางก็ติดตั้งมาให้ตามที่ลูกค้าร้องขอ ส่วนกุญแจอัจฉริยะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้เหมือนกับรีโมทที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และปุ่ม push start ก็มาในรอบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเสียงภายในห้องโดยสารไม่ต้องห่วงครับ Honda CR-Z ก็ลงทุนในการติดไมค์มาให้ เพื่อให้กรองเสียงได้ดีขึ้นอีกเช่นกัน ส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีการเพิ่มระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติแบบ City Brake System อารมณ์ประมาณ HRV Management ซึ่งก็มีการเตือนแค่แบบคอขำๆเท่านั้นไม่ได้แบบว่าเต็มรูปแบบเหมือนกับ Honda Sensing แต่อย่างใด รวมถึงติดตั้งระบบช่วยขึ้นเขา Hill Start Assist มาให้ เท่ากับว่านี่คือออปชันสุดท้ายที่จะได้ใน Honda CR-Z พร้อมกับลากขายไปเรื่อยๆจนถึงปี 2017 แล้วก็จบการทำตลาดแต่เพียงเท่านี้ Honda CR-Z จริงๆแล้วก็เริ่มทำตลาดในไทยมาตั้งแต่ปี 2012 และ เหตุผลที่ทำตลาดง่ายๆครับ ช่วงนั้นโรงงาน Honda น้ำท่วม และก็ได้รับการเยียวยาจากทางภาครัฐทำให้สามารถนำเข้ารถได้โดยไม่ต้องเสียภาษี ถ้าไม่นับ Accord กับ Jazz ที่ประกอบญี่ปุ่นอยู่แล้ว ก็จะมี 3 รุ่นพิเศษออกมาทั้ง Honda Odyssey Gen ที่ 4 Honda Step Wagon Gen ที่ 4 เช่นกัน และ Honda CR-Z ซึ่งสเปคที่จำหน่ายโชคดีว่าเป็นรุ่น Alpha ซึ่งจะเป็นรุ่นท็อป สเปคอะไรต่างๆนั้น ก็ให้มาแบบตามอัตภาพก็คือว่าชุดเครื่องเสียงนั้นก็ต้องใช้เป็นของบ้านเราแทน ซึ่งฟังก์ชันบางอย่างก็จะถูก drop ลง แต่ที่แน่ๆนะครับ ทุกอย่างนะครับก็ถือว่ามาในแนวทางต้นท็อปหมด ข้าวของจึงไม่รู้สึกว่าด้อยแบบสุดกู่เท่าไหร่นัก แน่นอนนะครับว่าทำตลาดไปสักพักก็ไม่มีการกระตุ้นตลาด เพราะว่ารถกลุ่มนี้นะครับยอดขายก็ไม่ค่อยเปรี้ยงป้างอยู่แล้วล่ะ เท่ากับว่าหลังจากนี้ Honda CR-Z นั้นก็ทำตลาดประมาณสัก 2-3 ปี แล้วก็เลิกขายไปในที่สุดสำหรับความเห็นผมกับรุ่นนี้นะผมมองว่า CR-Z นั้น Honda ก็ใจกล้าเหมือนกันนะ พยายามจะเอาบุคลิกของไฮบริดนั้นมาใส่รถที่ดูสปอร์ต เพราะภาพลักษณ์ของไฮบริดตอนนั้นนั้นก็อาจจะมองว่ามันจะเป็นรถที่รักโลก เน้นขับประหยัดไม่เน้นขับแรง แต่พอมันใส่ CR-Z ปุ๊บทำให้ภาพลักษณ์ไฮบริดนั้นก็ถูกอัปเกรดไปอีกระดับหนึ่ง แม้จะไม่ได้ดังเปรี้ยงปังแต่ก็ประสบความสำเร็จในแบบของเขาจึงทำให้เกิด Honda NSX ที่มีระบบไฮบริดขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าครั้งนั้นเขาก็ไม่ชอบกันนะ ส่วนงานดีไซน์ภายนอกผมรู้สึกว่าอาจจะชอบรุ่นปี 2012 มากกว่าเนื่องจากว่าคาแรคเตอร์นั้นมันดูสปอร์ตแบบเต็มที่ ส่วนรุ่นแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตรงกระจังหน้าที่มีเส้นแนวนอนที่ทำให้ดูขัดใจนิดนึง ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะลงตัวในแบบของเขาเลย ก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่ไม่ได้ดูอะไรโดดเด่นมาก แต่ว่าไม่ต้องแก้ก็ดีที่สุดแล้ว ส่วนภายในนะครับ อาจจะชอบวิทยุที่มาเป็นแบบ built-in นะ เพราะว่ามันทำให้แผงแดชบอร์ดนั้นดูลงตัวขึ้น แต่พอเอาวิทยุข้างนอกมาใส่ปุ๊บรู้สึกว่ามันก็ตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะ พอมองข้ามส่วนนี้ไปได้เนี่ยก็ถือว่าทำให้คาแรคเตอร์ของ CR-Z นั้นดูน่าใช้ขึ้นมามากเลย ไม่ว่าจะเป็นแผงควบคุมอะไรต่างๆ ที่จะดูล้ำอนาคต และเบาะนั่งนั้นก็จะมีความกระชับมากขึ้นแต่เบาะหน้านั้นโอเคอยู่แล้วแหละแต่เบาะหลังนั้นก็ตามคาแรคเตอร์ครับไม่ไหวเลย ส่วนขุมพลังกับการขับขี่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลองนั่งเต็มที่เท่าไหร่นักต้องมาคุยกับผู้ใช้จริงกันว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไง หรือว่าจะให้ดูคลิปลองขับก็ได้นะ เพราะว่าโอกาสที่ผมจะมานั่งสัมผัสแบบนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก และนี่คือข้อมูลโดยสรุปของ Honda CR-Z ทั้งฝั่งของตัวรถและความคิดเห็นของผม ในมุมมองผมถือว่า Honda นั้นก็ ทำรถรุ่นนี้ออกมาเพื่อการันตีว่าเรายังทำรถสปอร์ตอยู่แต่ขุมพลังนั้น ก็ต้องขับเคลื่อนด้วยไฮบริดเพื่อตามเทรนด์ที่ไปในทางที่รักโลกมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามรถรุ่นนี้ก็ดูเหมือนว่า ขายดีระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดปัง และบางประเทศนั้นขายไม่ได้เลย เพราะว่า character ของรถสปอร์ตนั้นก็อาจจะไม่ถูกใจหลายคนที่ชอบความคุ้มค่าและความอเนกประสงค์ เพราะว่ารถแนวนี้นะครับต้องซื้อด้วย emotion มากกว่า reason รวมไปถึงขุมพลังไฮบริดเองก็เป็นแบบ mild hybrid เนาะซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยเร้าใจเท่าแบบ full hybrid เท่าไหร่นัก อันนี้ไม่ได้อวยโตโยต้านะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของ mild hybrid ที่จะเอาแบตเตอรี่มาเป็นตัวประกอบ แทนที่จะเป็นตัวละครหลักเหมือนกับ full hybrid เชื่อเหอะว่าถ้าเกิดติดตั้งระบบ eHEV ให้กับรถแนวนี้ ก็อาจจะเรียกความเร้าใจได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็มันสายไปแล้วแหละเพราะว่าบางประเทศนั้นขายไม่ครบเทอมก็เลิกทำตลาดไปดื้อๆอย่างเช่นโซนยุโรปก็จะเลิกขายก่อนที่มันจะเชนรอบ 2 จะออก และบางประเทศนะครับ ขายแค่โฉมเดียวก็ไปแล้ว ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการสืบค้นจากเว็บ Official แล้วก็ตามข้อมูลต่างๆ นั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับรุ่นนี้น่าสนใจก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ และอยากเล่าตอนต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนนั้น เข้ามาติดตามในคลิปต่อไปและบอกเลยว่าเข้าสู่ตอนที่ 30 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ